ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิจิสไตล์ประจำวันที่ 20 มิถุนายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันเด็กครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะด่วนเรโนฟายากากุชิคว้าตัวสารัชอยู่เย็นกองกลางทีมชาติไทยในครั้งนี้ไปร่วมทัพในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยโดยทางด้านของสถานการณ์พลิกนะฮะเมื่อทางด้านของไม่ใช่วีบาเรนนางาสกิที่เรารู้หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวเลยนะว่าวีบาเรนนางาสกินะฮะทีมรองจ่าฝูง J2 เตรียมที่จะคว้าตัวสารัชอยู่เย็นกองกลางห้องเครื่องทีมชาติไทยล่าสุดนั้นสื่อญี่ปุ่นรายงานข่าวว่าทีมสโมสรเรโนเฟน ยามากุชิทีมระดับ J2 บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวสารัชอยู่เย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทางด้านของเรโนฟายามากุชิปัจจุบันนั้นรั้งกลุ่มหัวของตารางคะแนน J2 อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนอยู่ในโซนเลื่อนชั้นและก็ลุ้นแชมป์ในตอนนี้ซึ่งมีอดีตผู้ช่วยของมาโกโตะเทกุนาโบริเป็นกุนซือใหญ่ของทีมในครั้งนี้นะผมเป็นได้ว่างานนี้เดี๋ยวจะได้เห็นนะฮะสารัชอยู่เย็นไปเฉิดฉายบนเวที J2 ในครั้งนี้อย่างแน่นอนก็ฝากไปให้กำลังใจเขาและไปร่วมเชียร์เขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเอเชียซูฮกธนกิจโชติเมืองปักแข้งหน้าประวัติศาสตร์จากประเทศไทยโดยสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ AFC ยกธนกิจโชติเมืองปักคือนักเตะประวัติศาสตร์จากประเทศไทยกลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดบนสนามเวที AFC แชมเปี้ยนลีกฤดูกาลล่าสุดที่ผ่านมาด้วยวัยเพียงแค่ 17 ปี 3 เดือนกับอีก 11 วันเท่านั้น โอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะขึ้นหน้าหนึ่งของ AFC เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเจ้าหนูคนนี้ไม่ดีกรีไม่ธรรมดาเดี๋ยวเราดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะมีโอกาสขึ้นสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่หรือชุดU23 ปีในครั้งนี้หรือไม่ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงขอร้อง ชนาธิปสงกระสินเคลื่อนไหวหลังตองกวินประกาศอำลาทีมโดยขอร้องกวินเลิกตอน 45 จะได้ไหมเมื่อแมสซี่เจชนาธิปสงกระสินเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งทีมชาติไทยเคลื่อนไหวแล้วหลังตองกวินธรรมชนันเจ้าของฉายากวินบินได้ประกาศอำลาบนเส้นทางลูกหนังอาชีพโดยทางด้านของชนาธิปสงกระสินเคลื่อนไหวโพสต์ถึงกวินบินได้โดยเขาระบุข้อความนะว่าฟุตบอลทำให้ได้มาเจอกับทางด้านของกวิน-26 คนเก่งคนดีและก็มีวินัยแบบอย่างที่ดีของน้องๆขอบคุณฟุตบอลที่ทำให้ผมได้เล่นฟุตบอลกันนะครับพี่สรุปค่อยเลิกตอนอายุ 45 จะได้ไหมครับพี่พี่คองพี่คองไม่ว่าพี่จะทำอะไรหลังจากนี้ไปขออวยพรให้พี่ประสบความสำเร็จนะครับผม #กวินกวินสเตอร์นะฮะ-26 ในครั้งนี้ โดยสำหรับทางด้านของชนาธิปสงกระสินกับกวินธรรมชนันนั้นร่วมสร้างประวัติศาสตร์กับทีมชาติไทยในการคว้าความสำเร็จร่วมกันสมัยค้าแข่งกับเมืองทองสมัยค้าแข่งกับเมืองทองเนี่ยแชมป์ไทยลีก1สมัยปี 2016 แชมป์โตโยต้าลีกคัพปี 2016 ส่วนในนามทีมชาติไทยก็คว้าเหรียญทองซีเกมปี 2013 อาเซียนคัพปี 2016 และก็ 2020 ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพปี 2016 และก็ 2017 ในครั้งนี้นั่นเองครับนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าพี่คองของน้องเจนะฮะยังไงได้ก็ถือว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอิชิอิพักผ่อนที่บ้านเกิดพร้อมกับครอบครัวก่อนจะเตรียมลุยศึกทีมชาติไทยต่อไปโดยการนี้ทางด้านของมาสดาอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยพักผ่อนที่บ้านเกิดพาภรรยานะฮะตลอดเที่ยวชมวัดไทยในจังหวัดชิบะวางแผนตะเวนชมการฝึกซ้อมสโมสรในเจลีกก่อนจะมีคิวเตะแดนสยามในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ หลังจากที่ทางด้านของมาสดาอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่เสร็จสิ้นนะฮะภารกิจการนำทัพช้างศึกลงเตะในฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก่อนที่จะบินกลับบ้านเกิดที่ประเทศญี่ปุ่นเพื่อจะไปพักผ่อนกับครอบครัวล่าสุดนั้นเฮดโค้ชในวัย 57 ปีชาวอิจิฮาระนครในจังหวัดชิบะพาภรรยาในวันที่ 20 มิถุนายนตรงกับวันเกิดของภรรยาพอดิบพอดีไปเที่ยวชมวัดไทยพร้อมกับรับประทานอาหารไทยอาทิเช่นข้าวมันไก่ข้าวซอยชาไทยที่ร้านอาหารไทยวันดีนาริตะที่ตั้งอยู่ในเมืองนาริตะจังหวัดชิบะนอกจากนี้แล้วอดีตกุนซือคาชิมะแอตเลอร์นะฮะชุดแชมป์เจลีกปี 2016 เตรียมจะใช้เวลาว่างตระเวนไปชมนะฮะการฝึกซ้อมของสโมสรในเจลีกก่อนจะมีกำหนดการกลับสู่ประเทศไทยช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เตรียมความพร้อมพาทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงเตะตามช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนกันยายนนี้กันต่อไปสำหรับทางด้านของมาสดาอิชิอิเนี่ยคุมทีมชาติไทยไปแล้วมากถึง 9 นัด ชนะไป 2 เสมอ 4 แพ้ไป 3 แต่เป็นการเจอทีมอันดับโลกที่เหนือกว่าถึง 8 ชาติ ประกอบไปด้วยเยือนแพ้ญี่ปุ่นไป 0-5 อุ่นเครื่องโตโยต้าไทยครับเอเชียนคัพที่กาตาร์ 4 นัด ชนะคีร์กิสถาน 2-0 เสมอโอมาน 0-0 เสมอซาอุดิอาระเบีย 0-0 แพ้อุซเบกิสถาน 1-2 และคัพบอลโลก 4 นัด เยือนเสมอเกาหลีใต้ 1-1 เปิดบ้านแพ้เกาหลีใต้ไป 0-3 เยือนเสมอจีน 1-1 และก็เปิดบ้านชนะสิงคโปร์ไป 3-1 ในขณะนี้นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ช่วงเวลาพักผ่อนของอิชิอินะฮะเดี๋ยวเดือนหน้าจะมาเจอกันอีกครั้งในขณะนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงพลุแฟร์ที่แก้ไม่หายจากทีมชาติยันสโมสรจุดพลุแฟร์ทำไมมันถึงแก้ไม่หายสักทีโดยการนี้นะผมประเด็นเรื่องการจุดพลุแฟร์หลังเกมนัดชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลลีกคัพ 2023 ระหว่าง BG ปทุมพบเมืองทองนะฮะถูกพูดถึงมาโดยตลอดในช่วงสัปดาห์นี้ โดยที่แรกเนี่ยเหตุการณ์เหมือนจะชัดเจนนะว่าต้นเหตุมาจากแฟนบอลเมืองทองที่โดนทัวร์ลงไปแบบเต็มคราบหลังมีทั้งภาพและก็เสียงบอกว่าพวกเขาเนี่ยจุดพลุอยู่จริงแต่สุดท้ายตำรวจภูธรจังหวัดปทุมออกแถลงการได้ดำเนินการจับกุมมือจุดพลุแฟร์และกลายเป็นแฟนบอลของ BG ปทุมที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่บุคคลภายนอกโดยแต่เหตุการณ์จุดพลุเนี่ยมันกลายเป็นเนื้อร้ายของวงการฟุตบอลบ้านเราอย่างแท้จริงเพราะสมาคมฟุตบอลต้องเสียเงินกับเหตุการณ์ทำนองนี้มาแล้วรวมแล้ว 6-7 ล้านบาทในช่วง 10 ปีหลังโดยฟุตบอล 16 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2014 ณ ธันเดอร์โดมสเตเดียมโดนปรับไป 362,000 บาทฟุตบอล AFF แชมเปี้ยนชิพ 2016 ณ ราชมังคลากีฬาสถานโดนปรับไป 139,200 บาทฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชีย 2023 ณ พัทยาจังหวัดชลบุรีโดนปรับไป 2,424,800 บาทฟุตบอล AFF แชมเปี้ยนชิพ 2022 ม.ธรรมศาสตร์สเตเดียมโดนปรับไป 692,800 บาทและก็ฟุตบอล 17 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2023 ปทุมธานีสเตเดียมโดนปรับไป 2,100,000 บาทส่วนในสโมสรถือว่ามีจุดพลุให้เห็นกันอยู่บ้างแต่บทลงโทษอาจจะไม่หนักมากมายนักแต่รอบล่าสุดแสดงให้เห็นถึงความอันตรายของพลุแฟร์ที่ไม่ใช่แค่สร้างความเดือดร้อนแค่ในสนามฟุตบอลความเสียหายครั้งต่อไปอาจจะไม่ใช่แค่รถยนต์หรือสนามฟุตบอลรอบข้างแต่อาจจะเป็นบ้านหรือร้ายแรงถึงชีวิตคนก็เป็นได้ครั้งนี้ BG ถือว่าจัดการแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วเริ่มตั้งแต่ปวิน ภิรมย์ภักดีประธานสโมสรเยียวยาช่วยเหลือออกรถยนต์คันใหม่ทันทีนอกจากนี้ยังสืบว่าลูกชายของผู้เสียหายชื่นชอบชนาธิป สงกรสินก็จัดเรียกขวัญกำลังใจให้ไปเจอตัวต่อตัวเลยทีเดียวนอกจากนั้น BG ออกแถลงการลงโทษนะฮะมือก่อเหตุพลุแฟร์บอกว่าห้ามยุ่งเกี่ยวกับสโมสรตลอดชีวิตและก็สนับสนุนเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายถือเป็นการลงโทษขั้นสูงสุดนี่อาจจะเป็นตัวอย่างบทลงโทษที่คนกระทำควรจะได้รับไม่ว่าจะเป็นเกมระดับสโมสรหรือทีมชาติเพื่อจะไม่ให้เป็นแบบอย่างที่ไม่ควรจะเป็นและควรจะหาวิธีการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุไม่ใช่เนื้อร้ายที่ทำลายฟุตบอลไทยไปอีกตลอดแบบนี้คงจะไม่ดีอย่างแน่นอนนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นการพูดถึงนะฮะพลุแฟร์ที่ปราบเท่าไหร่ก็ยังไม่หมดสักทีเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงทีมลีกรองงง เมื่อหลังไม่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจให้เหลือ 17 ทีม โดยหลังมีกระแสข่าวร้อนแรงได้ว่าฟุตบอลไทยลีก 2 ซีซั่น 2024 จะเหลือเพียงแค่ 17 ทีมเท่านั้น ทำให้การแข่งขันนั้นจะปิดซีซั่นในวันที่ 5 เมษายน ปี 68 ก่อนจะเข้าสู่การเพลย์ออฟนัดแรกวันที่ 3 และก็ 4 พฤษภาคม ปี 68 ต่อเนื่องนัดที่ 2 วันที่ 10 ถึง 11 พฤษภาคม ปี 68 ส่วนโปรแกรมการเพลย์ออฟรอบชิงชนะเลิศนัดแรกจะฟาดแข้งในวันที่ 17 พฤษภาคม และเพลย์ออฟรอบชิงชนะเลิศนัดที่ 2 เตะกันในวันที่ 14 พฤษภาคม ล่าสุดนั้นทีมงานข่าวได้รับการรายงานข่าวว่าทุกทีมกลับไม่มีใครเห็นด้วยกับเรื่องนี้เพราะไม่มีการเรียกทุกทีมมาเข้าประชุมทั้งที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยหรือการหารือออนไลน์กันทั้งหมดนี้เพื่อจะพิจารณาทีมที่จะพร้อมหรือไม่ซึ่งจะมาแทนเชียงใหม่ FC อันได้แก่เกษตรศาสตร์ FC ที่มีการรายงานว่ายังเคลียร์เงินเดือนแข้งบางรายไม่เรียบร้อยขณะที่คัสตอมยูไนเต็ดกับทางด้านของกระบี่ FC ก็ไม่รู้นะว่าจะถามไถ่ความพร้อมหรือไม่แทนที่จะมีการเรียกทุกทีมมาหารือกันซึ่งมีการตั้งคำถามว่าการทำแบบนี้มันมีความยุติธรรมต่อทั้ง3ทีมหรือไม่หากว่าไม่พร้อมจริงๆก็น่าจะมีการให้ทุกสโมสรได้รับทราบร่วมกันดีกว่าไหม และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 20 มิถุนายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ